จากอิทธิพลของฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสกลนคร เปิดเผยระดับน้ำในหนองหานเพิ่มสูงจนถึงระดับเก็บกักที่ 157 เมตร ซึ่งถือว่าเต็มความจุ 100% เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานถึง 0.8 เมตร และมากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปี 2567 เพื่อรองรับปริมาณน้ำใหม่และป้องกันผลกระทบในพื้นที่ลุ่มต่ำ จังหวัดสกลนครได้เปิดประตูระบายน้ำหนองหานออก 3 บานเต็มพิกัด โดยระบายน้ำได้ประมาณ 13 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเฉลี่ยวันละ 24 ล้านลูกบาศก์เมตร ด้านนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเปิดเผยว่า สถานการณ์ล่าสุดอยู่ในระดับเฝ้าระวังใกล้ชิด และยังสามารถควบคุมได้ แต่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำรอบหนองหานและพื้นที่ท้ายน้ำให้ติดตามประกาศและคำเตือนจากทางการอย่างต่อเนื่อง โดยจังหวัดได้ออกประกาศแจ้งเตือนเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ไปยังทุกอำเภอช่วง 6-12 กรกฎาคมนี้ อภิชาติ หานโกย สวท.สกลนคร รายงาน